วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 ท่านผู้บริหาร ผศ.ดร.เกรียงไกร ปัญญาประเสริฐกุล ผู้ก่อตั้งผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน G-Tech วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว P-Tech ประธานอาชีวศึกษาเอกชนจังหวัดขอนแก่น อุปนายกฝ่ายรัฐกิจสัมพันธ์ สมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มอบหมายให้นายชานนท์ศรีสุข รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงาน และความร่วมมือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู เจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว P-Tech เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีไทย แห่เทียนเข้าพรรษา ณ วัดโนนธาตุงาม ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทย และส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในประเพณีท้องถิ่น เสริมสร้างจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม และความรักในวัฒนธรรมไทย อันเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน